สวัสดีครับทุกคนพบกับผมเบลอีกแล้วนะครับวิดีโอนี้ผมมากับ Samsung Galaxy A ห้าสิบสอง ห้า จี ตัวนี้นี่เองนะครับในวิดีโอนี้ผมจะมาพรีวิวกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับเพราะว่าผมเองก็ยังไม่ได้เล่นอะไรเยอะแยะแล้วก็มีข้อมูลอีกหลายอย่างมากๆที่ผมเองก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นราคาวางจำหน่ายนะครับในไทยอย่างเป็นทางการอะไรแบบนี้เนี่ยยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะเปิดตัวตอนไหนมีสีไหนวางขายบ้างโปรโมชั่นยังไงไม่รู้อะไรเลยนะครับก็รู้แค่ข้อมูลเบื้องต้นเท่านั้นที่ผมเนี่ยจะมาแชร์ให้ฟังในวิดีโอนี้นะครับมาเริ่มมาตั้งแต่เรื่องของดีไซน์ครับตัวนี้อย่างที่บอกไปไม่รู้ว่ามีกี่สีแต่สีที่มีแน่ๆคือสีดำนะครับเพราะว่ามันอยู่ในมือของผมแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วผมมั่นใจมากว่าทุกสีเนี่ยจะมีลักษณะการดีไซน์แบบนี้ทั้งหมดเลยนะครับในเรื่องของฝาหลังครับตัวนี้เป็นผิวสัมผัสแบบด้านนะครับซึ่งถ้าเทียบกับ A Series รุ่นก่อนๆเนี่ยผมว่าตัวนี้มาแบบเรียบหรูเลยนะครับตัวก่อนๆมันเป็นแบบวิบวับอะ Prism Black Prism นั่นนู่นนี่วิบวับสะท้อนแสงสีรุ้งมีลวดลายเลขาคณิตตัวนี้เรียบๆเลยผมว่าผมชอบตัวนี้มากกว่านะแล้วผิวสัมผัสเป็นแบบด้านแน่นอนครับเวลาจับถือไม่ต้องใส่เคสก็ได้ไม่เป็นรอยนิ้วมือไม่ดูสกรปรก work นะครับแต่ว่านิดนึงครับเรื่องของวัสดุเนี่ยตัวนี้ เป็นพลาสติก โอ้โหแต่เอาจริงครับ Samsung ในรุ่น A Series ปีก่อนๆเนี่ยก็พลาสติกนะครับแต่เขาใช้ชื่อว่า Glastic ก็ทำเหมือนกระจกไงแต่ว่าตัวนี้ครับมันเคยมีมาใน Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ เอฟ อี คุ้นๆชื่อไหมครับ Reinforced Polycarbonate โอ้โห พลาสติกชั้นสูง <laughs> ว่าไปนั่นนะครับแต่มันก็พลาสติกนั่นแหละนะครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เฟรมเครื่องนะครับของตัวนี้เนี่ยมันยังเป็นอลูมิเนียมนะครับก็ยังมีความแข็งแรงอยู่นะครับอันนี้ผมก็ชื่นชมนะมันก็ระบายความร้อนได้ดีนั่นนู่นนี่แหละแต่ว่าแม่ ฝาหลังเนี่ย ถ้าเป็นกระจกขัดด้านอะไรเงี้ยโอ้โหจะ work มากเลยนะครับโอเคแต่ว่าที่ผมชอบจริงครับของตัวนี้เนี่ยคือโมดูลกล้องนะครับคุณดูดีไซน์มันดี มันสวยมากเลยอ่ะมันเหมือนกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series เลยอ่ะคือมันมีความแบบเป็นฝาหลังแผ่นเดียวกันขึ้นมานะครับไอ้ที่นูนๆก็เป็นชิ้นเดียวกันนะแล้วก็แบบครอบทั้งชุดกล้องสี่ตัวรวมแฟลชด้วยเนี่ยคือดูแล้วมันสวยดีอ่ะมันเหมือนกับคุณถือสมาร์ทโฟนตัวท็อปเรือธงเลยอ่ะซึ่งผมอยากจะให้ดีไซน์แบบนี้มันไปอยู่ใน Galaxy A สามสิบสอง <laughs> อยากให้อยู่ด้วยนะครับเพราะว่าอันนั้นเนี่ยมันเป็นแบบ เรียบๆมาใช่ไหมแล้วก็มีกล้อง นูนขึ้นมาเหมือนแบบโรคคนกลัวรูอ่ะแบบ what <laughs> อันนี้สวยกว่าเยอะทำไมไม่ทำแบบนี้ให้มันหมดทุกรุ่นนะครับคืออันนี้สวยจริงชอบมากนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องของการจับถือครับคือครั้งแรกที่ผมได้จับเนี่ยผมรู้สึกว่ามันไม่เหมือน Samsung ที่ผมคุ้นหูคุ้นตาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า A Series รุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะมีความแบบฝาหลังงุ้มๆโค้งรับกับรูปมือใช่ไหมแต่ว่าตัวเนี้ยมาเป็นดีไซน์แบบ เหลี่ยมจัดๆครับทุกคนคุณดูดิมันเหลี่ยมแบบทุกด้านทุกมุมจริงๆเลยอ่ะมันเหมือนกับมือถือค่ายอารยธรรมอ่ะ <laughs> แต่ผมจะกระจีมือนะ ถ้าผมคิดว่ามันเป็น samsung แล้วมันแบบอย่างเงี้ย <laughs> ไม่รู้สิ คือมันแปลกมันไม่คุ้นมือนะครับ แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักเนี่ยตัวนี้ทำได้ดีนะครับ balance ออกมาได้ดีนะ น้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมนะครับ แต่ว่าความหนาเนี่ยด้วยความที่มันเหลี่ยมจัดนะปกติฝาหลังมันงุ้มๆใช่ไหมเฟรมเครื่องมันก็บาง แต่ว่าตัวเนี้ยคือเหลี่ยมแบบเต็มๆเลยนะครับ ความหนาอยู่ที่ แปดจุดเก้า มิลลิเมตร ผมมองว่าแล้วแต่คนชอบนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยคือน้ำหนักมันเบาอันเนี้ยโอเคนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าวัสดุด้วยทำให้น้ำหนักเนี่ยมันเบานะครับโอเค เดี๋ยวพามาดูดีไซน์รอบตัวเครื่องกันหน่อยนะครับด้านบนครับก็จะมีช่องใส่ซิมนะครับซึ่งตรงนี้เป็นช่องใส่ซิมแบบไหน เดี๋ยวจิ้มมาให้ดูนะครับปั๊บนี่ช่องใส่ซิมของตัวนี้นะครับเป็นแบบสองช่องนะครับก็เลือกเอาแล้วกันว่าจะใส่สองซิมนะครับหรือว่าจะใส่หนึ่งซิมบวกอีกหนึ่ง micro เอส ดี card เป็นแบบไฮบริดนะครับเลือกเอาได้เลย แล้วก็เห็นว่าตัวนี้เนี่ยรองรับ ห้าจี ด้วยนะครับแต่ผมยังไม่ทราบนะครับว่ามันรองรับ ห้าจี กี่ซิม เดี๋ยวไป test ให้นะครับในรีวิวเต็มนะอันนี้พรีวิวคร่าวๆนะครับแล้วก็ถัดมาจะเป็นไมโครโฟนสำหรับตัดเสียงรบกวนนะครับเป็นไมโครโฟนตัวที่สองนั่นเอง และด้านขวามือของหน้าจอก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงปุ่มล็อกหน้าจอวางอยู่ด้านเดียวกันนะครับปุ่มต่างๆก็ไม่งอกแงกเท่าไหร่นะครับงานประกอบค่อนข้างโอเคเลยนะแน่นหนาสาหัสดีนะครับ form factor งาน finishing อะไรอย่างเงี้ยก็ สมกับเป็น samsung นะครับอีกด้านหนึ่งของสมาร์ทโฟนนะครับก็ไม่มีอะไรโล่งๆโจงๆแบบนี้ ส่วนด้านล่างครับก็จะมีรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตรยังคงมีมาให้นะครับมีไมโครโฟนสำหรับสนทนาสายและอัดเสียง มีพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี Type C นะครับตัวนี้รองรับการจ่ายไฟสูงถึง ยี่สิบห้า วัตต์เลยทีเดียวนะครับแต่ผมต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่าอุปกรณ์ในกล่องผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้เนี่ยมันจะเหมือน เอส ยี่สิบเอ็ด Series ไหมที่ไม่แถม หรือว่ามันจะแถมอะแดปเตอร์ สิบห้า วัตต์ หรือว่ามันจะแถมอะแดปเตอร์ ยี่สิบห้า วัตต์เลย ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เพราะว่า samsung ให้มาแต่เครื่องเปล่าๆเลย <laughs> กล่องอะไรก็ไม่ให้มานะครับ ก็เป็นการพรีวิวคร่าวๆไงบอกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าไปลุ้นอีกทีแล้วกันนะครับ แต่ว่าเล่าให้ฟังว่าตัวนี้รองรับการจ่ายไฟ ยี่สิบห้า วัตต์นะครับ พอร์ต ยู เอส บี Type C ตรงนี้เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับ แล้วก็มีลำโพง หนึ่ง ตัวตรงนี้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นลำโพงคู่นะครับ ลำโพงอีกตัวนึงเนี่ยอยู่ด้านบนตรงนี้ คุณอาจจะมองไม่เห็นหรอกนะครับ ให้ดูใกล้ๆแบบนี้หน่อยก็ได้ ผมเชื่อว่าคุณอาจจะมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับ ผมเองได้เครื่องมาวันแรกเนี่ยผมยังมองไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันอยู่ตรงไหนจนผมได้เปิดเพลงฟังอะ่ะ เอางี้เดี๋ยวผมเปิดเพลงให้ฟังหน่อยดีกว่าว่าเสียงลำโพงมันเป็นประมาณไหนนะครับ ใน YouTube แล้วกันอ่ะเป็น Audio Library นะครับ จะได้ไม่โดนลิขสิทธิ์ มันจะมีเพลงไหนตืดๆมั้งอะใน Audio Library อันนี้นะน่าจะตืด เปิดเสียงสุดเลย ผมว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะนุ่มนะ แหลมไม่แสบหูครับ ไม่เจียวจ้าว ใช้ได้เลยนะ แต่พวกเบสอะไรไม่ได้ตึบตับนะ แต่ดีครับ แต่ดีแต่ดี เป็นลำโพงคู่จริงครับนี่ลำโพงด้านบน นี่ลำโพงด้านล่าง เออ หุย ได้อยู่ได้อยู่ แต่ที่มันเจ๋งกว่านั้นครับ นอกจากลำโพงคู่แล้ว คุณยังสามารถที่จะเปิด Dolby Atmos ได้นะครับ ขณะที่คุณใช้ลำโพงเลย ไม่ต้องต่อหูฟังใช้ Dolby Atmos ได้เลย เฮ้ย เจ๋งดีนะครับ โอเค นอกจากเรื่องของลำโพงจะดีแล้วเนี่ยในการดูคอนเทนต์นะครับ แน่นอนต้องมาดูดีไซน์หน้าจอกันหน่อย โอ้ แต่ว่านิดนึงครับ ก่อนที่เราจะไปดูดีไซน์หน้าจอ เดี๋ยวผมพามาดู YouTube นิดนึงนะครับ YouTube เนี่ยมันอัปเดตมาใหม่นะครับ ด้วยความที่มันเนี่ยสามารถที่จะทำให้มือถือสมาร์ทโฟนของเราแสดงผลคอนเทนต์ได้มากกว่าความละเอียดของตัวเองนะครับ สมมติว่าตัวนี้หน้าจอ Full เอช ดี Plus ใช่ไหมครับ มันสามารถที่จะเล่นได้สูงกว่านั้น เดี๋ยวมาดูว่าตัวนี้มันเล่นได้เท่าไหร่นะครับไหนๆก็เปิด YouTube แล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึง เอาเป็นวิดีโอนี้แล้วกัน โอเค โอเค เรามาดู resolution ก่อน อ้าว ทำไมกลายเป็น สี่ร้อยแปดสิบ พี ล่ะ หลอนอะไรวะเนี่ย YouTube หรือว่า Samsung หลอนกันแน่ เอาอ่ะเป็นคลิปนี้แล้วกันครับ
I was I was impressed. Go ahead up.
เอาอีกแกบั๊กเหมือนกันครับ คลิปนี้ก็บั๊กเหมือนกัน
Yeah, I took video.
จะมีคลิปไหนที่ไม่บั๊กบ้างไหม จะได้เล่นไหมในวันนี้อ่ะ แปด เค หกสิบ ไป นี่ อันนี้ อ๋อ นี่ไงเจอแล้วนี่ครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ ดูได้เลย อ่า แต่ว่าแน่นอนครับ มันก็จะมีการประมวลผลที่หนักหน่วงขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเปิด สี่ เค หกสิบ ดูซิ ขออนุญาตนะครับ เอาเป็น คือผมอยากดูว่ามันกระตุกไหมอ่ะ ผมต้องดูอันไหนวะเนี่ย อันนี้ไหม นกกระจอกเทศไหม เออ พอได้นะ พอได้นะ หรือมัน หรือมันลื่นแล้ววะ ทุกคน มันลื่นยัง เฮ้ย นี่กระตุก กระตุกเนี่ย กระตุกยับเลยเนี่ย เนี่ย ให้ดูใกล้ๆครับ ใช่ไหม มันดูเหมือนมันกระตุกกระตุกปะ ใช่ป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะ เออ ผมว่ามันดูเหมือนมันกระตุกกระตุกนิดนึงอะ สงสัยมันอาจจะประมวลผลไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวผมไปลองใช้ดูก่อน ลองอัปเดตซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับ เพราะว่า YouTube เมื่อกี้มันยังมีบั๊กบั๊กบางคลิปยังเปิดได้แค่ สี่ร้อยแปดสิบ พี อยู่เลยนะครับ เดี๋ยวอัปเดตยังไงเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ โอเค เดี๋ยวมาต่อที่สเปคหน้าจอหน่อยดีกว่านะครับ ตัวนี้หน้าจอขนาด หกจุดห้า นิ้วนะครับ บนความละเอียด Full เอช ดี Plus แต่ว่าดู YouTube ได้ถึง สี่ เค เลยนะครับ แล้วตัวนี้ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะดู Netflix ล่ะ นี่ผมไล่สเปคหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ไปสเปคดู Netflix สิ ตัวนี้นะครับ มาตรฐาน แอล หนึ่ง ครับทุกคน นี่ แอล หนึ่ง นะครับ แต่ว่าไม่รองรับ เอช ดี อาร์ นะ อืม แอบเสียดายนิดนึงนะครับ Panel ตัวนี้เป็น Super AMOLED นะครับ ซึ่งเป็น Super AMOLED ธรรมดาไหม ไม่นะครับ Samsung Galaxy A52 ตัวนี้จัด Super AMOLED ที่ให้ refresh rate หน้าจอที่สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์มาเลยนะครับ นี่เป็นหน้าจอที่ลื่นปื๊ดสกูสการ์ดมากนะครับ สามารถมาปรับกันได้เนาะ ซึ่งนี่คือสเปคหน้าจอนะครับ หกจุดห้า นิ้ว Full HD Plus Super AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ผมรู้แค่นี้นะครับ ค่า Sampling Touch Contrast Ratio ค่าสีนั่นนี่ไม่รู้นะครับ แต่ว่าจอสวยมากนะ แล้วแสงสว่างหน้าจอก็ค่อนข้างสูงมาก อันเนี้ยผมเปิดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองในกล้องก็สว่างมากแล้ว ถ้าเปิดสุดเนี่ยคือ โอ้โห ขาวโพลนแน่นอนนะครับ เนี่ยเอาน่าจะใช้งานกลางแจ้งได้แบบชิลๆสบายๆอยู่แล้วนะครับ จอ Super AMOLED เราไว้ใจกันได้อยู่แล้ว แล้วก็เรื่องของ Feeling การ Touch Screen เนี่ย ติดนิ้วมากนะครับ ผมไม่รู้ว่าค่า Sample Touch เท่าไหร่ แต่ว่าติดนิ้วจริงๆนะครับ เล่น Facebook โอ้โห สบายๆอยู่แล้วนะครับ ไถฟีดอะไรอย่างนี้ ลื่นปื๊ดสกูสการ์ดนะครับ หรือว่าจะเล่น ไอ จี หน่อยไหมอืมโหปัดฟีดได้แบบ เนียนตาครับ ลื่นปื๊ดสกูสการ์ด สูงเข้าไป กดไลค์ กด love โอ้ โอ้ มอเตอร์สั่นหน่อยไหมมอเตอร์สั่นหน่อยไหมว่ามันแบบเป็นยังไงนะครับ มันอึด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 อยากได้ยินไหม น่าจะประมาณนี้คือมันสะเทือนมือเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นมอเตอร์สั่นเหมือนแบบตัวกลางปกติเลยนะครับ มันไม่ได้เหมือนตัวท็อปอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ถ้าไม่ชอบปิดได้นะครับ ซึ่งค่า default มันปิดไว้อยู่แล้ว แต่ผมเปิดมาไว้เพราะว่าผมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเบื้องต้นนะครับ สเปคหน้าจอแล้วก็ feeling การ touch screen ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเล่าสเปคภายในดีกว่านะครับ หน่วยประมวลผลอะไรแบบนี้ ตัวนี้ใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี นะครับ รองรับ ห้าจี สถาปัตยกรรมขนาด แปด นาโนเมตรนะครับ ส่วน RAM เนี่ย ตัวนี้ให้มาไม่รู้นะมีกี่รุ่นที่วางจำหน่ายนะครับ ให้ RAM มา แปด กิกะไบต์นะครับสำหรับตัวนี้นะ แล้วก็ Storage หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ แน่นอน RAM เนี่ยเป็น แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ อยู่แล้วนะครับ ส่วน Storage เนี่ย ตัวนี้ความเร็วมาตรฐาน UFS สองจุดหนึ่ง นะครับ ถามว่ารู้ได้ยังไง ก็แน่นอนนี่ครับ ผมก็ต้องเช็คอยู่แล้ว นี่ผมโหลดแอปมาแล้ว <laughs> นี่ครับ UFS สองจุดหนึ่ง ของตัวนี้เนี่ยก็เป็น UFS สองจุดหนึ่ง ตัวท็อปเลยนะครับ ความเร็วในการอ่าน เก้าร้อย เมกะไบต์ per sec นะครับ ส่วนการเขียนก็เร็วอยู่นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยเป็น UFS สองจุดหนึ่ง ตัวท็อปเลย ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับ ความหนา แปดจุดเก้า มิลลิเมตร น้ำหนัก หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด กรัมเนี่ย แบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์นะครับ ก็ถือว่ากลางๆ ไม่เยอะไม่น้อยจนเกินไป ถ้าดูจากเลขสเปคแล้วเมื่อกี้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะใช้งานได้จบวันแน่นอนนะครับ Screen on Time จากประสบการณ์นะผมคิดว่าน่าจะอยู่สัก เจ็ด ชั่วโมง หก ชั่วโมง น่าจะประมาณนั้นได้นะครับ แล้วก็รองรับชาร์จเร็ว ยี่สิบห้า วัตต์ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะชาร์จจาก ศูนย์ถึง ร้อย กี่นาที หรือว่าใช้งานทั่วไปชาร์จอะไรแบบนี้เนี่ยใช้เวลาเท่าไหร่ ยังไม่รู้อะไรเลยนะครับ แล้วก็สเปคอื่นๆนะครับ อย่างเช่นโปรโตคอลหน่อยไหม ตัวนี้ Wi-Fi เนี่ยก็รองรับ สอง ย่านนะครับ แต่ว่ายังไม่รองรับ Wi-Fi หก นะครับ เป็น Wi-Fi ห้า เอ ซี ธรรมดาธรรมดา แล้วก็เรื่องของซอฟต์แวร์ครับ ตัวนี้รันอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ครอบทับด้วย ONE ยู ไอ เวอร์ชัน สามจุดหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดตัวเดียวกับ เอส ยี่สิบเอ็ด Series เลย แต่ว่าซอฟต์แวร์ต่างๆเนี่ยน่าจะมีความแตกต่างกันนะ เพราะว่าไอตัวนั้นมันตัวท็อป ตัวนี้มันตัวกลางนะครับ ฟีเจอร์บางอย่างอาจจะถูกตัดทอนออกไปแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟังในรีวิวเต็มแล้วกันนะครับ โอเค นี่ก็น่าจะเป็นสเปคเบื้องต้นนะครับของตัวนี้เนาะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพามาดูสเปคของกล้องหน่อยดีกว่านะครับ ด้วยความที่เบ้ากล้องมันน่าสนใจขนาดนี้ครับ ประกอบด้วยกล้องอะไรบ้างนะครับ ก็มีกล้องหลักความละเอียด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับ ถามว่าผมรู้ได้ไงอ่านสเปคอยู่ <laughs> แล้วก็มีกล้อง Ultra Wide ขนาด แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ มุมมองภาพ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม องศา นะครับ มีกล้อง macro ขนาด ห้า ล้านพิกเซลนะครับ เอฟ สองจุดสี่ ซึ่งระยะโฟกัสเนี่ยผมไม่แน่ใจนะ มันไม่ได้มีระบุเอาไว้นะครับ แล้วก็มีกล้อง Depth Sensor นะครับ เอาไว้ถ่ายหน้าชัดหลังเบลออะไรแบบนี้นะครับ ทำโหมด Portrait ขนาด สอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ มีมาให้ นี่ก็เป็นชุดกล้อง สี่ ตัวแล้วก็มีแฟลช ส่วนกล้องหน้าครับ เห็นรูกระจึ๋งหนึ่งเล็กๆแบบนี้ความละเอียดสูงนะครับ สามสิบสอง ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นี่คือตัวเลขสเปคทั้งหมดนะครับของกล้อง Galaxy A52 นะครับ เดี๋ยวพามาดูซอฟต์แวร์นิดนึงแล้วกันนะครับว่าด้วยความที่อยู่บน ONE ยู ไอ สามจุดหนึ่ง มีอะไรอัปเดตเปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ นี่เปิดแท็กตำแหน่งด้วยกดใช้ไปเลย กดไปเลย เออ นั่นแหละ กล้องหลังก่อนนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าอะไรอย่างนี้ ratio ภาพ อ๋อ ratio ภาพเนี่ยคุณก็สามารถที่จะใช้โหมด หกสิบสี่ ล้านพิกเซลตรงนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องเข้าไปปรับให้มันยุ่งยาก แล้วก็มีหวาดก็จะเป็นฟิลเตอร์ส่วนตัวนะครับอ่ามีมาให้ครบเลยนะครับ ตรงนี้เนาะ แล้วก็มีอะไรอีกอะอ๋อ นี่ไง Ultra Wide อะไรอย่างนี้นะครับ กดตรงนี้อ่ะเหมือนเดิมนะครับ ซูมได้สูงสุด สิบ เอ็กซ์ หรือเปล่า สิบ เอ็กซ์ นะครับ ซูมได้สูงสุด สิบ เอ็กซ์ แล้วก็อ่ะ เอ ไอ ปิดฉากเปิดปิดนั่นนู่นนี่ได้นะครับ โหมดวิดีโอ วิดีโอตรงนี้มีอะไรปรับเปลี่ยนไปบ้าง อ๋อ นี่ไง ตรง resolution นะครับ คุณสามารถที่จะปรับตรงนี้ได้เลยนะครับ คุณไม่ต้องเข้าไปที่การตั้งค่าแล้ว คุณกดตรงนี้ นี่ ปรับ resolution ได้เลยนะครับ สูงสุดตัวนี้ สี่ เค สามสิบ frame rate นะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายได้เลยนะ แล้วก็ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ เฟรมอะไรอย่างนี้ถ่ายได้ปกติเลยนะครับ มีโหมด Super Steady อ่า เปิดปิดได้นะครับ Ultra Wide ถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ frame rate เหมือนกันนะครับสำหรับ Ultra Wide นะ นี่ สี่ เค สามสิบ frame rate เหมือนกันนะครับ สี่ เค สามสิบ frame rate เหมือนกัน นี่โอเคเลยนะครับ แต่ว่าถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ ไม่ได้นะ Ultra Wide น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ โหมดฟิลเตอร์ส่วนตัวปกตินะครับในงานวิดีโอแล้วก็โหมดอื่นๆครับ ก็มี เอ อาร์ Doodle มีโหมด Pro Panorama อาหาร กลางคืน Macro Portrait อันนี้เปลี่ยนชื่อนะครับ จาก Live Focus เปลี่ยนเป็น Portrait แล้วเรียบร้อย โหมด Pro Video มีมาให้นะครับ Super Slow Motion Slow Motion ธรรมดา Hyperlapse มีหมดเลยนะครับ แต่ที่ไม่เห็นเลยก็น่าจะเป็น Dual View เอ่ยนะครับ หรือว่าจะเป็นเหมือนแบบอะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรอะ Director View อะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ ตัวนั้นซอฟต์แวร์ตัวท็อปนะครับ ตัวนี้ตัวกลางถูกตัดออกไปนะครับอ่ะฝั่งนี้ครับก็จะมี Single Take Single Take เนี่ยถ้าเป็นตัวท็อปมันสามารถที่จะ adjust ได้นะครับว่าเฮ้ยเอา Single Take เอาช็อตไหนไม่เอาช็อตไหนเลือกได้ custom ได้แต่ว่าตัวนี้ไม่มีก็เป็น Single Take ปกตินะครับใน One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง แล้วก็กล้องหน้าก็มี Single Take เหมือนกัน รูปถ่ายก็เหมือนกันปกตินะครับโหมดวิดีโอกล้องหน้าถ่ายได้สูงสุดที่ สี่ เค สามสิบ frame rate เหมือนกันในกล้องหน้านะครับนี่ resolution สี่ เค สามสิบ frame rate มีมาให้เหมือนกันนะครับถ่ายภาพไปสิบ หกสิบ ก็ได้นะกล้องหน้าเออโอเคเลยนะครับฟิลเตอร์ส่วนตัวนั่นนู่นนี่ปกติเลยนะครับโหมดอื่นๆก็มีประมาณหนึ่งกลางคืนในกล้องหน้าได้ไหมได้ด้วยนะครับนี่ขยายเฟรมได้เล็กใหญ่ว่ากันไปนะครับอ่ะมีมาให้ก็ค่อนข้างครบนะครับอันนี้ก็เป็นฟีเจอร์นะครับที่ตัวนี้มีมาให้ใน One ยู ไอ สามจุดหนึ่ง นะครับผมเองอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปแล้วกันเพราะว่าโอ้โหแสงห้องผมนี่แทบไม่มี <laughs> เดี๋ยวไว้ในรีวิวเต็มเดี๋ยว test ให้แล้วกันนะครับโอเคเบื้องต้นน่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้น่าจะยืดยาวพอสมควรแล้วใครมีคำถามใดๆอยากให้รีวิวอะไรเกี่ยวกับตัวนี้อยากให้ทดสอบอะไรอยากให้เล่นเกมอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวจัดให้ตามนั้นแน่นอนถ้ามีโอกาสนะครับสุดท้ายนี้ใครที่ชื่นชอบวิดีโอแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดแจ้งเตือนกดอะไรก็ได้แล้วแต่จะกดนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยเลยแล้วกันเอาไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าดีกว่านะครับสำหรับวิดีโอนี้ไปแล้วครับบ๊ายบาย see you again ตอนนี้เป็นเวลาประมาณแปดโมงแปดนาทีพอดีเลยอะเลขสวยจัดเลยอะถามว่าตื่นแต่เช้ามาอัดรีวิวเหรอ ไม่ใช่นะครับผมยังไม่ได้นอนเลยต่างหากล่ะ <laughs> ไปแล้วครับบ๊ายบายไม่ไหวแล้ว see you again ครับไปนอนแล้วครับบ๊ายบาย เพราะว่ารีบถ่ายครับเขาจะเอาเครื่องคืนแล้วครับ <laughs> บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย เพิ่มเติมนิดนึงครับเมื่อกี้ผมลืมไปก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับมี benchmark มาฝากนิดนึงนะครับไหนๆก็มาแล้วนะครับก่อนที่ผมจะคืนเครื่องเขาครับก็มาเป็น AnTuTu แล้วกันเนาะ AnTuTu ครับตัวนี้ได้คะแนนเท่าไหร่นะครับได้คะแนนไป สามแสน ไม่ธรรมดานะครับอยากดู benchmark อะไรอื่นๆอีกไหมครับเอาเป็นเอ่อ Geekbench ห้าแล้วกันนะครับดูคะแนน CPU หน่อยสิ Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ จี เนี่ยผมลองดูให้ครับตัวนี้คะแนนเท่าไหร่ นี่เท่านี้เลยดูไว้นะใครชอบ benchmark นะครับผมเช็คมาให้หมดแล้วเอาอีกอันนึงไหมอีกอันนึงทิ้งท้ายทิ้งท้ายเอาเป็น ทรี ดี Mark แล้วกันนะครับ ทรี ดี Mark แล้วกันอาจจะลดแสงสว่างหน้าจอให้นิดนึงนะครับเพราะว่ามันเป็นสีขาวคุณดูเอาแล้วครับนี่อย่าไปบอก Samsung นะครับว่าผมแอบเอาข้อมูลมาบอกคุณนี่ Exclusive เลยนะครับไม่มีใครรู้ข้อมูลนี้นะครับ <laughs> อาจจะมีแหละนะครับผมใจดี test ให้นะครับโอ้อีกอันนึงแล้วกันอีกอันนึงแล้วกันเอาเป็น Internet Speed Test หน่อยแล้วกันนะครับว่าย่านห้ากิกะเฮิรตซ์ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์เนี่ยมันเร็วแค่ไหนนะครับอ้าวไม่ได้ test <laughs> โอเคไม่ได้ test เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะครับสุดท้ายนี้ครับไปจริงๆแล้วครับไว้เจอกันวิดีโอหน้านะถ้าใครเห็นว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ Samsung เขาจะได้ส่งเครื่องนี้ไหมผมอีกรอบนึงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเอาเครื่องไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมไปแล้วครับบ๊ายบายจริงๆครับ see you again <laughs> ปิดกล้องดีครับ